สวัสดีค่ะคุยหุ้นลงทุนง่ายๆ
สวัสดีครับ
by พี่กานต์นะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมนะคะ บ้านของบอยคลองสี่นะคะเป็นเซียนพระนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ใช้ชื่อบอยคลองสี่แล้วก็เป็นกรรมการตัดสินสายหลวงพ่อเตนะคะ ก็จะน้องก็จะเล่นหลายสายอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปรึกษาได้นะคะ เรื่องพระเครื่องนะคะ ถ้าใครมีนะคะก็รับเช่านะคะ แล้วก็รับปล่อยนะคะ ก็จะมีหลายสายนะคะ หลักๆจะเป็นสายหลวงพ่อเตนะคะ ที่เห็นแล้วมีสายไหนบ้างคะ
ก็ส่วนมากหลักๆเนี่ยผมจะเล่นสายหลวงพ่อเต๋ครับผมและก็อาจจะมีสายอื่นปะปนอย่างพวกหลวงพ่อปานหลวงพ่อจงและพระยอดนิยมทั่วไปอะครับพี่ใช่
ค่ะ
ก็จะไอ้นี่ก็จะมีหลากหลายหลักๆก็
นะคะ ค่ะ
มีเป็นพวกเนี่ยครับก็จะเป็นพวกกุมารอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับอย่างข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีพระเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระเครื่องอย่างพวกเนี้ยอ่ะก็จะเป็นพระยอดนิยมของหลวงพ่อเต๋เนี่ยครับอันเนี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนอินโดจีน
ค่ะก็องค์หนึ่งก็แสนกว่าบาท
ใช่ครับพวกนี้องค์องค์องค์เป็นแสนครับเดี๋ยวนี้นะครับ
แสนกว่าบาท ค่ะ
สมัยก่อนนี้
หลักหมื่น
ราคาไม่แพงพี่เมื่อสองปีที่แล้วยังประมาณห้าหมื่นเองใช่แต่มา
อ่าตอนนี้ก็เป็นแสนละ
ใช่มาปีเนี้ยของหายากครับคนเข้าเข้ามาเก็บสะสมเยอะก็เลยราคาก็เลยขึ้นสูงครับปัจจุบันนี้
ค่ะ อืมค่ะ
และพระหลวงพ่อเนี่ยก็ราคาขึ้นตลอดเลยครับส่วนมากนะครับเป็นพระเก่าอะไรเงี้ย
ส อืมส่วนหนึ่งนะคะก็คือว่าคนต่างชาตินะคะมาเช่าสองคือยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีนะคะคนยิ่งหาเช่าพระที่เกี่ยวกับเรื่องของเมตตาโชคลาภนะคะ ค้าขายพวกเนี้ยค่ะก็จะ ราคาดีเป็นพิเศษอย่างของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็ราคาขึ้นที่พี่การเก็บสมัยก่อนก็ สิบกว่าปีก่อนก็สามพันตอนนี้ก็สามหมื่นอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นมาสิบเท่า ราคาก็เหมือนประมาณหุ้นเพราะว่า พอเกจิมรณภาพเนี่ยของก็อยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้มีการสร้างเพิ่มถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็อยู่ที่การตกลงระหว่างการคนซื้อและคนขายนะคะถ้าของมีน้อยคนขายไม่ยอมขายราคาก็จะสูงนะคะทางกรรมการต่างๆหรือว่าเซียนพระต่างๆก็จะต้องไปขอซื้อในราคาที่แพง นะคะพอขายได้เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นนะคะที่พี่การแนะนำเรื่องของการจัดพอร์ตส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือนำเงินเนี่ยมาเก็บสะสมนะคะในส่วนของพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆนะคะเนื่องจากว่าหนึ่งคือเราได้ใช้พุทธคุณนะคะได้บูชาได้พุทธคุณเรื่องแคล้วคลาดอะไรพวกนี้ของพี่การก็เจอหลายครั้งแล้วเหมือนกันก็เกือบตายนะคะสองก็คือเรื่องราคาที่ขึ้นนะคะราคาที่ขึ้นเราได้ใช้พุทธคุณและได้ราคาก็ขึ้นนะคะเวลาที่เราต้องการเงินเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะก็ ใครอยากจะสอบถามอะไรเนี่ยก็ปรึกษาอาจารย์บอยได้นะคะ
ใช่ครับก็ถ้าเก็บพระแท้อะไรเงี้ยพี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยครับก็คือเราอาจจะเช่าคนที่เขามีมาตรฐานหน่อยราคาจะสูงกว่าทั่วไปนิดหน่อยแต่ว่าวันหนึ่งการเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยพระของท่านเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอีกเยอะครับอย่างทุกวันเนี้ยอย่างสมัยก่อนพวกเนี้ยอย่างอ่าอย่างขุนแผนอย่างเงี้ยนะครับสมัยก่อนนะครับองค์ละสามหมื่นอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ก่อนสามสี่หมื่นนะครับ
ค่ะ
ที่ผมขายลูกค้าไปแต่ทุกวันเนี้ยผมก็จะไปตามขอซื้อลูกค้าคืนในองค์ละแบบแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าจะขายให้เราเพราะว่า
อืม
ทุกวันเนี้ยมันก็ขายได้แสนขึ้นก็เหมือนแบบเหมือนลงทุนไว้อย่างที่พี่บอกอะครับผมอ่าใช่
อืม
ประมาณนี้แล้วก็เราได้ชมเชยอ่าได้ชมอ่าได้ใช้พุทธคุณได้อะไร
จะได้ใช้ด้วยอ่าได้ใช้พุทธคุณด้วยพี่การก็จะสลับพระไปเรื่อยแต่พระของพี่การน่ะหลักๆคือต้องแท้เพราะว่าอยู่กับเราเนี่ยต้องแคล้วคลาดพี่การก็เกือบตายมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะก็ได้ใช้พุทธคุณของหลวงพ่อนะคะพวกเซียนต่างๆนะคะก็อยากจะขอเช่าแต่ว่าของพี่การน่ะคือก็คือเก็บได้อย่างละองค์อย่างละองค์เพราะว่าเก็บตั้งแต่สมัยเด็กอะค่ะตั้งแต่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยบางองค์เนี่ยเก็บไว้ห้าสิบบาทตอนนี้ก็สองสามหมื่นนะคะก็อยากให้แต่ละคนน่ะลองศึกษาดูก่อน นะคะถ้าเกิดแต่ละคนเนี่ยอยากจะศึกษาก็ลองปรึกษาอาจารย์บอยได้นะคะ
ได้ครับผม
เรายอมซื้อแพงอย่างพี่การเนี่ยบางทีเนี่ยซื้อจากอย่างของหลวงปู่ทวดเช่าจากชัยนฤทธิ์ก็เป็นสายตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรเขาก็จะรับคืนเต็มอย่างของบอยก็เหมือนกัน
ใช่ครับถ้าแบบมีปัญหาเรื่องเก๊แท้อะไรเงี้ยก็จะ รับประกันคืนเต็มครับผมแต่ส่วนมากเนี่ยปัญหาพวกนี้ก็จะน้อยครับเพราะว่าเราซื้อเนี่ยเราก็จะต้องคัดกรองมาอย่างดีอยู่แล้วกว่าจะไปถึงมือลูกค้าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราเลือกซื้อเราก็ต้องเลือกซื้อคนที่เขาดูน่าเชื่อถือและเขารับผิดชอบได้อะไรได้ครับผมอ่าใช่ทุกอย่างมัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องคือ
ยิ่งพระหรือกุมารหรือนางกวักต่างๆเนี่ยนะคะเวลาซื้อเนี่ยก็แนะนำว่าซื้อที่มีฟิล์มเอ็กซเรย์มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเดี๋ยวนี้ซ่อมเนี่ยก็คือซ่อมได้เหมือนนะคะ
นะครับ นะครับ อ่าใช่ ใช่ครับ
เราเราเนี่ยก็คือยืนยันกันด้วยฟิล์มเอ็กซเรย์นะคะเพราะฉะนั้นจะได้ไม่พลาดงั้นซื้อของเนี่ยราคาแพงแต่ได้ของซ่อมมามันก็ ไม่โอเคนะคะแต่ถ้าเกิดซื้อกับทางเซียนที่เขามีมาตรฐานเนี่ยเรายอมซื้อแพงนะคะเราจะได้ของที่ สมเหตุสมผลนะคะ
ใช่ครับใช่เลยอันนี้เรื่องจริงครับ
ยังคุยกับบอยว่าสมัยก่อนอ่ะพี่ไม่ได้ซื้อถูกนะคะพี่ซื้อแพงแต่แพงสมัยก่อนกลายเป็นตอนนี้ถูก
ใช่ ใช่การเวลาไงครับการเวลาทำให้
ก็ ใช่ เพราะว่าบางองค์เนี่ยเช่าหลวงปู่หลวงปู่ทวดมาสองหมื่นตอนนี้ก็สองแสนกว่า
ใช่ครับใช่
อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ขายได้ทางศูนย์เขาก็บอกว่ามีมาขายเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่มีเซียนนะส่วนมากอะถ้าเวลาพระขึ้นเนี่ยก็อยากขอซื้อคืนลูกค้าอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็อยากเอาไปไปต่อเพื่อให้เขาได้กำไรอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็วนๆไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวว่าเวลาซื้อไปแล้วเราจะขายใคร แล้วขายเนี่ยจะโดนกดราคาหลายๆคนในแง่ของคนซื้อพระคนเช่าพระเนี่ยเขาก็จะคิดตรงนี้
คือ ไอ้ตรงเนี้ยผมบอกเลยมันก็ต้องมันเราก็ต้องศึกษาสายที่แบบดูแล้วมีอนาคตน่าเก็บและเราศรัทธาอะไรเงี้ยครับผมอ่าก็คือเลือกซื้ออะไรเงี้ยครับเลือกซื้อที่แบบพระตลาดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะ
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เก็บแล้วอนาคตมันก็ส่วนมากมันก็จะมีแต่ราคาขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่คือขึ้นลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเราไปเก็บถูกถูกทางไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
แต่เก็บพระแท้ไงก็ไม่ไม่ผมว่ายังไงก็ ไม่ขาดทุนนะครับใช่
อ่า
แต่ถ้าไปเก็บมั่วซั่วอย่างเงี้ยเสียเงินฟรีครับผม
อ่าของพี่เมื่อก่อนนี้พี่การเนี่ยก็จะอ่านพวกตอนเด็กๆนะคะอ่านพวกน้ำโมลานโพจะศึกษาแล้วก็ดูตำหนิดูอะไรต่างๆ
อ่า
เก็บตั้งแต่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะพอมีความรู้
ใช่ครับอย่างน้อยถ้ามีความรู้ก็ดีครับเพราะว่า
อ่า
เราจะได้แบบไม่โดนหลอกง่ายๆไงถ้าเราพอมีความรู้มีอะไรเงี้ยครับหรือว่ารู้จักคนที่เขาแบบ
อ่า อ่า
ช่วยเราดูได้อะไรได้เงี้ยอ่า
อ่า อ่า อย่างอาจารย์บอยเขาว่ามีเป็นที่ปรึกษาเราได้นะคะก็ชำนาญหลายสายแต่ยิ่งสมัยนี้เนี่ยมีระบบอินเทอร์เน็ตนะคะหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นเยอะใน Google นะคะสมัยก่อนก็จะมีแต่วารสารที่เขาพิมพ์ออกมานะโมลานโพอยู่แค่นั้น
ใช่ครับใช่ ใช่แต่ทุกวันนี้
หรืออ่าเดี๋ยวนี้ง่ายเข้าไปดูหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้
ง่ายครับ ใช่
ราคาตลาดถ้าเราขายเนี่ยเรากลัวว่าจะถูกกดราคาเราก็ไปเช็คราคาตลาดก่อนก็ได้เราเข้าไปดูก่อน
ใช่ครับใช่ ใช่
นะคะเราพอใจเราก็ขายนะคะ
ใช่ครับอยู่ที่ความพอใจด้วยบางครั้ง
อย่าง อย่างบางองค์ที่การเช่าจากบอยไปเมื่อสองปีก่อนอย่างขุนแผนรุ่นสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบางคนว่าเช่าแพง
อ่า ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้สวยๆสภาพนี้สามหมื่นขึ้น
ใช่ครับสวยๆสามหมื่นขึ้นครับตอนนี้
อ่าก็เท่ากับสามเท่า
ระยะเวลาแค่ปีสองปีเองใช่เหมือนปีกว่าด้วยมั้งพี่
สองปีปีสองปีเองบางคนว่าพี่การเช่าแพงเออว่าเช่าว่าพี่เช่าแพงพี่บอกพี่เช่าจากบอยคลองสี่นี่แหละ
ใช่ครับ
เขาก็ไม่กล้าเช่าต่อจากเราพอผลสุดท้ายตอนนี้ไปถึงสามหมื่นกว่าสวยๆนะคะบางคนไม่อยากปล่อยด้วยซ้ำสวยๆอ่า
ใช่ครับใช่จริงอันนี้เรื่องจริงพี่หลายๆอย่างหลายๆอย่างผมยังต้องไปขอซื้อคืนลูกค้าและไปให้กำไรเขาเป็นเท่าตัวนะใช่
อืม
คือแบบระยะเวลาไม่นานนี่เองครับผมบางอย่าง
อืมของบางอย่างสร้างน้อยอย่างตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อจงพี่ก็สร้างไม่เกินสองร้อยดอกอาจารย์บอยคอยอยากขอซื้ออยู่เรื่อยๆเออเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
ของมันสร้างจำกัดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็สูญหายตามกาลเวลา
ใช่ครับ
โดนหนูกัดบ้างอะไรบ้างเออ
และพระแท้ไม่ได้หาง่ายๆครับพระแท้เนี่ยคือพระแท้เขาก็มีจำนวนจำกัดอยู่แล้วใช่ไหมและการเวลาอย่างที่พี่บอกมันก็ทำให้
อืม อ่า สูญหายไปเสียไปบ้างแล้วยิ่งพระพระปกใบมะขามนี่ยิ่งหายไปเยอะมาก
สูญหายไปเยอะอ่าใช่ ใช่ครับคือคือมันสูญหายหรือว่าสึกชำรุด อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ากรณีที่พระสวยๆสภาพดีๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะยิ่งมีมูลค่าที่สูงขึ้นอีกเยอะครับใช่
ใช่ใช่ ตอนที่พี่การตอนเด็กๆเช่าเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าราคาจะขึ้นคือเช่ามาเพื่อใช้แล้วเราชอบอยู่แล้วด้วย
อ่า ใช่ครับ
แต่ก็เช่าจากกรรมการทั้งนั้นนะคะ
ใช่
บอยก็เป็นกรรมการอย่างเงี้ยพี่ก็เช่าสายหลวงหลวงพ่อเต๋จากบอยเขาประจำ
ใช่ครับใช่
นะคะวันนี้ก็มารับนางกวัก
<laughs> ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะนางกวัก
นางกวัก เดี๋ยวนางกวักมาให้อ่าเดี๋ยวผมหยิบมาให้พี่แป๊บนึง
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาเอานางกวัก นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ รูปรูปนะคะ แม้แต่รูปอย่างนี้ก็หลายหมื่นนะคะ หาหายากนะคะ หายาก
นี่ครับ นี่ครับวันนี้พี่เขามารับนางกวักองค์นี้นะครับ
ค่ะ
เป็นแม่นางกวักของหลวงพ่อเต๋นะครับเป็นรุ่นสองนะครับเนื้อดินนี่ครับเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะ
รุ่นสอง มีอุดอุดเทียนจะหายากนะคะ
ใช่
เนื้อส่วนใหญ่จะเจอเนื้อผง
ใช่
พี่การส่วนใหญ่จะเก็บเป็น rare item นะคะ
ใครมีอย่างเงี้ยเอามาขายได้เลยนะหลายๆหมื่นรับเช่านะครับผมอ่า
ค่ะ พวกกุมารอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ส่วนพวกกุมารพวกนี้ก็เป็นหลักแสนอะไรเงี้ยครับถ้ารุ่นแรกสวยๆก็หลายๆแสนถึงเป็นล้านได้เลยครับ
อ่า บางคนไม่ไม่รู้ราคาว่าของที่บ้านเราเนี่ยมีมูลค่านะคะ
ใช่ ใช่
อืม อย่างนางกวักรุ่นแรกก็หลายแสนนะคะที่ฐานแดงค่ะ
เดี๋ยวหยิบให้ดูก็ได้ดูดู
ค่ะ เป็นฐานแดงเนี่ยหลายแสน
นี่อ่าอันนี้ฐานแดง
อ่าฐานแดงเนี่ยค่ะ ก็หลายแสน
นะครับอย่างพวกนี้ก็มูลค่าเป็นหลักแสนนะครับผมเผื่อแบบใครมีที่บ้านเนี่ยก็ส่งมาขายได้ครับ
อ่า ค่ะ
<laughs> ใช่ พวกนี้ดูง่าย
อืม นะคะ
แล้วก็มีพวกกุมาร
บางอย่างหายาก พวกกุมาร
ใช่
พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่พี่การก็จะ รับเอาสภาพเดิมๆ หรือสภาพสวยนะคะ จะไม่ไม่หาที่แบบ
มีพวกกุมาร เดี๋ยวนะ
ซ่อมๆมาก็ไม่เอานะคะ เอาที่แบบสภาพดียอมจ่ายแพงหน่อยนะคะ
นี่ อัน อย่างเงี้ย
กุมารรุ่นแรกเนี่ยเป็นเป็นล้านนะคะ
เนี่ยครับอย่างเงี้ยกุมารรุ่นแรกก็ หลักหลายๆแสนถึงเป็นล้านนะครับอ่าอย่างเงี้ยใครมีอยู่ในบ้านเนี่ย
ค่ะ
อาจจะได้เงินแสนเงินล้านเลยก็ได้นะครับผมใช่
ค่ะอ่า นะคะลองดูนะคะ
พวกนี้
ก็เป็นการ หมุนเวียนกันชมนะคะ
ใช่ครับ
แปลงสินทรัพย์เป็นทุน แล้วก็เอาเงินไปลงทุนทางด้านอื่นต่อ
ใช่
ที่มีอนาคตก็เหมือนกับขายหุ้นตัวหนึ่งแล้วก็ไปซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่ง
ใช่เลยครับใช่เลย
ที่เป็นหุ้น ไอ พี โอ มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยๆขึ้นก็ค่อยๆปั้นไปก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ตอนที่พี่การเช่าพระสมัยก่อนก็ถูกๆห้าสิบบาท ใครจะคิดว่าจะกลายเป็นสองหมื่นสามหมื่นก็ไม่คิด
พวกพวกนี้มันผมว่ามันต้องอาศัยเวลาด้วยครับคือบางครั้งเราจะแบบเอ้ยวันนี้แล้วกะจะพรุ่งนี้ให้มันกระโดดมันก็ยากถูกไหมเพราะว่าถ้า
อาศัยเวลา ก็ยากใช่
มันง่ายขนาดนั้นคนเขาก็รวยกันหมดแล้วถูกไหมทุกอย่างมันก็ต้องอาศัยการเวลา
อ่า อ่า แต่พี่เช่าตั้งแต่สมัยเด็กไง
ใช่
อ่า
อาศัยการเวลาพอเวลาผ่านไปเนี่ยของมันหายากขึ้น เดี๋ยวมันก็มีมูลค่าสูงขึ้นเองก็เหมือนหุ้นอย่างเงี้ยพี่ซื้อไปเงี้ยอ่ะวันนี้อาจจะแบบถูกอยู่
ใช่ อ่าก็ซื้อเก็บไว้
แต่อีกสิบปีอ่ะถ้าแบบมันมีหุ้นระยะยาวระยะสั้นอะไรเงี้ยอย่างที่พี่อ่าใช่
ซื้อเก็บไว้ เงินเย็นๆเงินเย็นๆ พวกนี้ก็เงินเย็นๆนะคะ
ใช่
ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะใช้เงินเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้
ใช่ครับผมใช่
แค่นั้นเอง
ใช่
ก็ใครสนใจจะปรึกษาเรื่องการลงทุนพระเครื่องก็สามารถทักมาที่พี่การได้หรือบอยคลองสี่ก็ได้นะคะเสิร์ชคำว่าบอยคลองสี่นะคะ
ใช่ครับผม
ก็จะมีอยู่แผงอยู่ที่พันทิปนะคะก็เป็นกรรมการ
ใช่ ใช่ครับมีร้านอยู่ พันทิป
แล้วแล้วหลายๆองค์เนี่ยก็คือเขาปกติเนี่ยเขารับประกันทุกองค์อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ว่าไม่มีซ่อมนะคะ แล้วก็แท้ แล้วก็ถ้าเกิด
ใช่
ปลอมหรือชำรุดนะคะ เขาคืนเงินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ จะไม่หักไม่หักเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เขารับผิดชอบนะคะ ก็ฝากใครเห็นว่าดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดี